Positive Self Talk โปรแกรมจิตด้วยการป้อนคำดีๆให้กับจิตทุกวัน เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งและชีวิตดีขึ้นทุกวัน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน พูดตามในใจหรือพูดออกเสียงก็ได้ แต่สำคัญที่คุณรู้สึกตามคำพูดนั้นจริงๆ ฉันเป็นคนโชคดีในทุกด้าน ฉันมีความสุขและความสงบ กับทุกสิ่งรอบตัว จิตใจของฉันเติมเต็ม ฉันรักตัวเอง ฉันให้โอกาสตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ฉันยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเก่งที่สุด ฉันได้รับทุกโอกาสที่จักรวาลส่งมา ฉันโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สุด ฉันกล้าหาญและเข้มแข็ง พร้อมลงมือทำทุกอย่างที่เป็นเป้าหมาย ความสำเร็จ ฉันเป็นอิสระจากความคิดเก่าๆ ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันคือคนสำเร็จ ฉันเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว ฉันชอบช่วยเหลือผู้คนให้ได้เห็นโอกาสเหมือนฉัน และฉันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีทุกวัน ฉันมีความสุขที่สุด ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ดวงตาของฉันมองเห็นแต่โอกาสดีๆ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินจำนวนมากมายมหาศาลเดินทางมาหาฉันทุกวัน ฉันเป็นคนเก่งขึ้นทุกวัน ฉันคิดเก่ง พูดเก่ง มีไอเดียสร้างสรรค์ ทำได้ทุกอย่างตามที่ฉันคิด ฉันมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข ทั้งด้านร่างกายและจิตวิญญาณของฉันสงบสุข ทุกอวัยวะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ทำให้ปราศจากโรคภัยทั้งปวง ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆให้ฉันทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักจิตวิญญาณของฉัน ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันอนุญาตตัวเองให้เป็นคนสำเร็จ รับความมั่งคั่งเหลือเฟือ วันนี้ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิต วันนี้ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันยอดเยี่ยม ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันเก่งที่สุด ฉันมีความสุข ฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความโชคดี ฉันมีความกระตือรือร้น ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วและมั่นคง ชีวิตของฉันเหมือนกราฟขาขึ้นตลอดเวลา ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีอิสรภาพในชีวิตทุกด้าน ฉันมีอิสรภาพในด้านเวลา ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันโชคดีด้านความรัก โชคดีด้านธุรกิจและอาชีพการงานที่เจริญรุ่งเรืองตลอดเวลา ฉันโชคดี ฉันบริหารจัดการเงินเก่ง ใช้จ่ายอย่างเห็นคุณค่า เป็นอิสระไร้กังวล ฉันบริหารเงินให้เติบโต ผลิดอกออกผล แม้นยามที่ฉันหลับ ฉันมีเงินมากมาย เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ และเหลือลงทุน ฉันสร้างระบบการทำงานที่ดี ที่ทำงานแทนฉันได้อย่างสมบูรณ์ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิต ฉันเชื่อมั่นในพลังงานและศรัทธาในตัวเอง คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อมั่นในพระเจ้าในตัวฉัน ขอบคุณศรัทธาที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรักเงิน ฉันรักธุรกิจและอาชีพของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักพระเจ้าในตัวฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบสุขและทรงพลัง ฉันมีอารมณ์ดี มีความสุข ปิติยินดี ฉันโชคดีที่สุด ฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนเสกสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีศักยภาพ จักรวาลสนับสนุนฉันเสมอ วันนี้ฉันเป็นผู้สร้างอนาคตของตัวเอง วันนี้ฉันเป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฉันสำเร็จร่ำรวยไร้ขีดจำกัด ฉันมีจิตใจที่สงบสุขและวางใจในตัวเอง ฉันเนรมิตชีวิตสำเร็จแบบไหนก็ได้ ชีวิตฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความรักที่ดี สุขภาพที่ดี และมีเงินทองมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันให้โอกาสตัวเอง ฉันเชื่อมั่นและรับทุกโอกาสที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันช่างเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันชอบช่วยเหลือผู้อื่น ฉันเป็นผู้ที่ให้ และเป็นผู้ที่รับอย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สุด ฉันกล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีทุกวัน ฉันยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเก่งที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ดวงตาของฉันมองเห็นแต่โอกาสดีๆ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยคนอื่น ฉันเป็นอิสระจากความคิดเก่าๆ ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันคือคนสำเร็จ ฉันเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว ฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินจำนวนมากมายมหาศาลเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนเก่งขึ้นทุกวัน ฉันคิดสร้างสรรค์งานที่ดีได้ทุกวัน ฉันพูดเก่ง ฉันเจรจาธุรกิจสำเร็จง่ายดาย ฉันทำได้ทุกอย่างตามที่ฉันคิด ฉันภูมิใจในศักยภาพของตัวเอง ฉันแข็งแรงและมีความสุข ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบสุข ทุกอวัยวะของฉันดำเนินไปด้วยความรัก ฉันแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่ดี ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆให้กับฉันทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักจิตวิญญาณของฉัน ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานอันสูงส่ง ฉันมีความกระตือรือร้น ฉันลงมือทำทันที ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ทำให้ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วและมั่นคง ชีวิตฉันขาขึ้น ชีวิตฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และเติมเต็ม ฉันมีอิสรภาพในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน เวลาและความรัก ชีวิตฉันสมบูรณ์แบบเพียบพร้อม ฉันได้ใช้เวลาที่มีค่าเติมเต็มให้กับชีวิต ครอบครัวของฉันอบอุ่น รักและดูแลกันอย่างดี ฉันมีธุรกิจและอาชีพการงานที่เจริญรุ่งเรือง ฉันมีทีมงานที่ดี สนับสนุนฉันเสมอ ฉันได้พบกับลูกค้าที่ยอดเยี่ยม พร้อมสนับสนุนอุดหนุนฉันทุกกรณี ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดีที่สุด ฉันรักพลังงานแห่งศรัทธาในตัวเอง คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อมั่นคุรุในตัวฉัน ฉันเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันโชคดีที่สุด ฉันทำได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ ฉันเป็นสถาปนิกของชีวิตฉัน ฉันเป็นคนเก่งและมีศักยภาพ ฉันเป็นผู้สร้างอนาคตของตัวเอง ฉันเนรมิตชีวิตสำเร็จแบบไหนก็ได้ ชีวิตฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความสุข สุขภาพที่ดี เงินทองมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันกล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันรักและศรัทธาในความกล้าหาญของตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ทุกคนที่ทำให้ฉันเคยขัดเคืองใจ ฉันให้อภัย ไม่มีอะไรติดค้างต่อกัน ฉันเป็นอิสระจากความคิดเก่าๆ ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันคือคนสำเร็จ ฉันเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งเหลือเฟือแห่งชีวิต ฉันยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเก่งที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ญาติพี่น้องครอบครัวของฉันมีแต่ความสุข มั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรง ทำธุรกิจการงานสำเร็จทุกคน ชีวิตฉันมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตฉันเหลือเฟือ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนสำเร็จ ฉันอนุญาตให้เป็นคนมั่งคั่ง ดวงตาของฉันมองเห็นแต่โอกาสดีๆ ฉันเป็นคนเก่งขึ้นทุกวัน ทำได้ทุกอย่างตามที่ฉันคิด ฉันแข็งแรง มีความสุข สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ทุกอวัยวะในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด และเติบโตด้วยความรัก ฉันแข็งแรงทั้งจิตใจและร่างกาย และมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆให้กับฉันทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันรักร่างกายนี้ ฉันรักจิตวิญญาณของฉัน ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง วันนี้ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิต วันนี้ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันมีความสุข ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดี มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เติมเต็มพลังแห่งชีวิต ฉันเชื่อมั่นในพลังงานและศรัทธาในตัวเอง คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อมั่นในความรักและความศรัทธา ขอบคุณความศรัทธาที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ฉันรักพระเจ้าในตัวฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสมบูรณ์ สงบสุข และทรงพลัง วันนี้ฉันเป็นผู้สร้างอนาคตของฉัน วันนี้ฉันเป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของฉัน ฉันสำเร็จ ร่ำรวย ไร้ขีดจำกัด ฉันมีจิตใจที่สงบสุข วางใจในตัวเองทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ